โอ้โฮ อีหล่าเนาะ สุดยอดไปเลยเนาะค่ะ อืม ก็ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆเนาะ อ่า แต่ละได้ออกมากล่าวคำขอบคุณเดะ อ่า แฟนคลับ Fc ก็คือกัน ได้กล่าวคำขอบคุณต่ออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ที่แต่งเพลงให้อีหล่าน้อยของเราร้องได้ออกมาดี ร้องได้ออกมาเพราะแบบ โอ้โฮ ม่วน ม่วนบ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ อ่า ซึ่งอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ก็เป็นผู้ที่แต่งให้เดะค่ะ แต่งเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย อ่า ยังไม่ถึงครึ่งวันติด สิบเอ็ด ในมาแรงแล้วขอบคุณครับว่าซั้นอาจารย์บิ๊กว่า อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ นักแต่งเพลงมือทองอีหลีค่ะ บ่ว่าอีแต่งเพลงใดออกมาเด้อค่ะ ม่วนทุกเพลง อ่า ม่วนทุกเพลง เพลงกินใจทุกเพลงเนาะค่ะเนาะ สำหรับเพลงอีหล่าน้อยนี่แฮ่งแต่คักค่ะ ขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ที่ได้แต่งเพลงดีๆ ม่วนๆ ให้อีหล่าได้ร้องเพลงและได้ร้องและถ่ายทอด ถ่ายทอดออกมาได้ม่วนได้ไพเราะมากๆค่ะ ขอให้อาจารย์ ขอให้อาจารย์กับอีหล่าปัง ปังปังมากมากเด้อ มีงานเข้ามาบ่ขาดมือเด้อค่ะ แน่นอนค่ะ อ่า บ่ต้องห่วงเลยค่ะ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่บ่ว่าสิแต่งเพลงใดออกมา สะกด อ่า เป็นมนต์สะกดให้กับแฟนคลับ Fc ทุกผู้ทุกคนก็ว่าได้เนาะ อ่า เป็นอันหยังที่ โอ้โฮ ฟังแล้วมีความสุข ฟังแล้วม่วนเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ล่ะ คนเราเนาะ ถ้าเจออาจารย์ดีครูดี ไม่ว่าอะไรมันก็ดีไปหมดเนาะ สำหรับ อ่า อาจารย์ภูมิลินทร์ของเรานี่ อ่า บ่ บ่ได้ธรรมดาค่ะ เป็นนักแต่งเพลงที่ โอ้โฮ หาตัวจับยากอีหลีค่ะ หาตัวจับยาก อืม สำหรับ อ่า อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ของเรานี่ เก่งจริงๆ เก่งจริงๆนะ เก่งในการ อ่า แต่ง อ่า ในการร้อง อ่า เก่งทั้งสองด้านเลยค่ะ บ่แม่นเก่งด้านเดียวเนาะค่ะ อีหล่าของเราก็เลยเอาแบบอย่าง เอาเป็นต้นแบบ อ่า นี่ล่ะครูต้นแบบที่เฮ็ดให้นักเรียน อ่า อยากมี อ่า เฮ็ดให้นักเรียน อ่า แบบสร้างฝันของตัวเองเนี่ย อยากให้นักเรียนมีอะหยังที่เป็นของเจ้าของเนาะ ซึ่งอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่ เพิ่นก็อยากให้น้องอ๊ะอายมีสิ่งดีๆติดตัวเนาะ ติดตัวไปตามไป อ่ ให้แบบเพื่อให้ตัวเองแบบจั่งใดล่ะ สุดยอดไอ้มีความสุขเนาะอ่านี่ล่ะ คนเรานี่ ทุกคนก็ออกมากล่าวคำขอบคุณ นี่แฟนเบิ่งเด้อค่ะ แฟนข่าวคลับ Fc ก็เข้ามาคอมเมนต์เต็มเลยค่ะเต็มเอ่อคอมเมนต์ขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ที่มีเพลงดีๆ ให้หลานอ๊ะอาย ขอให้เมตตาหลานนะ หลานนะ เมตตาหลานนะอานะ อย่างนี้ตลอดไปประมาณนี้จ้ะ พอเพิ่นเขียนก็มันก็สับสนเด้อค่ะพี่น้องอ่านตะกุกตะขักแหน่ก็ขอโทษขออภัยอ่าเพิ่นก็อยากให้พ่อๆแม่ให้อ่าคืออาจาอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่อ่าเข้าใจในตัวหลานแล้วก็ดูแลหลานบ่ว่าเพลงใดก็อยากให้อาจารย์บิ๊กแต่งให้หลานออกมาร้อง เพราะว่าแต่ละเพลงที่อาจารย์แต่งออกมาให้น้องอ๊ะอาย น้องอ๊ะอายร้องได้ดีมาก จนว่าพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ Fc อ่าแบบส่งกำลังใจให้นะเต็มที่เลยอ่าส่งกำลังใจให้นะทั้งสองให้อาจารย์บิ๊กกับอ่าอีหล่าน้อยนี่เฮงๆปังๆตลอดไปซั้นเถาะคือแต่ละคนก็คืออยากอยากจะอ่าฟังเสียงอ่าเสียงเพลงเนาะฟังแล้วบางคนก็คือมีความทุกข์อ่าก็ปลดทุกข์ไป มีความสุขกันไปเนาะนี่ล่ะ ซึ่งอ่าอาจารย์บิ๊กปลายปากกามือทองนี่ไม่ธรรมดาสำหรับอ่าต่อไปเราก็ต้องมารอติดตามว่าอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ของเราสิแต่งเพลงใดออกมาให้อีหล่าอีกเราก็ต้องมารอติดตาม แต่ตอนนี้ก็คืออีหล่านี่มาเอิ้นขวัญให้อ้ายนี่มาแฮงแซงทางโค้งแบบฉับพลันแน่อ่าทันอ่าการคือซึ่งอาจารย์บิ๊กนี่สุดยอดยอดสุดอ่าบ่รู้ว่าเราสิเว้าแบบใดว่าอ่าให้มันดูแบบอันน่ะดูดีมากๆขนาดนี้ก็ดูดีสุดๆแล้วขณะนี้แฟนคลับ Fc ก็ออกมาชมออกมาขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ซอยอีหล่าแบบกันเพียบเลยค่ะ เข้ามาคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ให้อ่าคอมเมนต์ขอบคุณอาจารย์บิ๊กแทนอีหล่ากันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ Fc ผู้น่ารักฟังส่ำนี้มื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า